ว่าจะเอ๋ตัวเอง โอ้โห มันล้มเฟรเคยได้ยินคำว่าคารู ก็อย่าเต้นเด็อย่าเต้น
วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ถ้าใครมันดูอยู่ก็อย่าเอาไปลอกเลียนแบบนะจ๊ะ อย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ ขอเชิญพับกบพบกับช่องบ้าบิน Channel เราจะมาเล่นเกม Tom and Jerry Cheese นั่นเอง แล้ววันนี้ เอ๊ะ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ที่ผมได้ซื้อมา แล้ววันนี้วันแรกผมก็จะมาทัวร์ ID ให้ดูก่อน แล้ววันพรุ่งนี้ผมจะเป็นการเล่นนะ นี่ ไปดูจากตัวละครหนูก่อนเนาะ นี่ อย่าง เดี๋ยวคนนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวละครทั้งหมดของผม มีถึงไอ้นักสืบเจอรี่นั่นแหละนะ มีเจอรี่ โจรสลัดเจอรี่ ทัฟฟี่ คาวบอยเจอรี่ อันนี้นักมายากลนี่ผมทดลองนะ ลุง แล้วก็อันนี้คือผมทดลองหมดเลย ยก skin ของทัฟฟี่นี่ก็ทดลองนะ นี่ skin นี้ skin อะไรวะ หมีน้อยนักผจญภัยเป็นระดับแรกระดับ S นะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ผมจะ ลืมแมว ลืมแมวไปเลย ลืมแมว ลืมรีวิวแมว นี่แมวผมก็มีอยู่3ตัว มีทอม ท็อปซี่ แล้วก็ทุส นะ นี่ตัวที่มี skin ก็ตัวเดียว อันนี้ skin ถาวร ไม่ได้เช่า อันนี้เขาแจกฟรีนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ยังสามารถรับได้อยู่ไหม แต่ก็น่าจะรับได้อยู่ เป็นการ login นี่แล้วก็นี่ก็คือโปรไฟล์ของผม แล้วนี่อันนี้เป็นกรอบรูปกับรูปภาพก็เป็นอย่างนี้แหละนะ นี่แล้วก็ของจริงต้องเป็นคำว่าโรยซีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้ นี่แล้วไอ้ตรงที่โชว์นี่ผมก็เอาเป็นตัวที่ผมมี skin นะ กดใจให้ตัวเองไม่ได้ อันนี้คืออะไร แสดงความสวยงามของ skin โอ้ย นี่ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วนะ เออ ลืม นี่ผมมีเงิน ประมาณนี้ แล้วก็ไปจบคลิปกันตรงนี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ skin ทัฟฟี่น่ารักมากเลยอะแก อยากได้ไปตลอดกาลอะ เสียดายเช่ามา